สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Guztto studio กันเหมือนเดิมนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานก็ไปลงคลิปแนวอื่นแต่ตอนนี้ผมกลับมาแล้วทุกคนมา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 จุบจุบเลย วันนี้ครับผมจะมาใช้ kit อืม ว่าเอ้ยมาใช้ kit แอรี่นะครับมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเราจะเล่นโหมด squad squad นี่ก็ดีฉันอยากออกช่องอ้าวขอฟังมุมขอไปเปลี่ยนเพลงนะแป๊บนึงนะ สวัสดีฉันชื่อว่าเบวิลฉันอยากออกช่อง Guztto studio เป็นช่องที่ดังที่สุดในโลก <laughs> โอเคครับทุกคนอันนี้คือ Bedwars ซีซั่นสิบนะครับก็จะมีอ่าแบบให้เลือกกับพวกตูดหมึกพวกนี้นะครับนี่มีทั้งสี่อันเลยผมจะเลือก Underworld นะครับ เกมนี้หนึ่งได้จะเล่นไม่เป็นเลย อ่าฉันคือ pro gaming ในเกมนี้เกมต้องตายอย่างแน่นอนในพวกแก ฉันคือ lucky block ให้ทุกคนคือเออนี่คือผมนั่งพากย์เสียงคนนะครับรัวๆเลย <coughs> ได้บอลลูนและก็ snowball ว้าว map สวยจังเลยนี่ map เหมือนทะเลทรายใต้พื้นดิน ใต้พื้นดินแห่งสู่โลกมหึมาไททันพาพิภพไททันลูเซีย <coughs> ก็ ทีมเรามีเอนเดอร์ทีแล้วก็ลูก้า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  ลูก้าหนึ่งร้อยล้านตัว มาดีหืมบอกเลยว่าผมคือ pro teaming ไง pro teaming นี่ มาเลยนี่ไม่กลัวนี่ มาหน้าไหนมาเลยนี่ไม่กลัวนี่ pro teaming นี่ โอ้ my god ผมได้ noob teaming เดิน noob ดำดำ ไม่ได้บอกเขาดำนะครับ ว้าว noob teaming จังเลยหนีแค่นี้ก็หนีด้วยแล้วก็จะมาแย่ง kill อีก bro noob you แย่ง kill me you แย่ง kill me แย่งหมดเลยไม่เหลือสัก kill เลยพวกทีมเนี่ยไม่เหลือสัก kill เลย เสียใจเนี่ย ไม่เหลือสัก kill ให้เลยนี่พวกทีมเนี่ย ไม่เหลือสัก kill เลย ไม่เหลือสัก kill เลย ขอ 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 ขอนี่ซื้อ เฮ้ยมาเลยมาเลยไม่กลัวไม่กลัวเลยไม่กลัวไม่กลัว ปิ๊ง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  pro teaming ผม pro teaming นี่ pro teaming ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง pro teaming นี่ว้ายตายเลย ดูกันนะครับว่า เพื่อนผมแคมเจนจนได้ตอนเหล็กดูสิทุกคน นะครับ noob teaming กด emote ใส่เลย ถ่ายสักหน่อยครับลงประจาน อืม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  pro teaming นี่ โอ้ที่ ผมก็คือ pro teaming oh my god แย่ง kill หมดเลย ไม่มีให้จะ kill เลยเพื่อนไม่แบ่งของ เสียใจนะ เสียความรู้สึก เฮ้ยไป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  ไป loser bro come on ไปไปตาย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 เย้ได้ kill แล้วว้ายบอกแล้วอู้ไม่เกินมาสองตัวด้วย Now แกพวกแกจะได้เห็นว่าใครคือ the best ผมคือ pro teaming นี่ oh my god มันเมื่อแล้วกูติ้งไม่ได้ เฮ้ยมันตามมาติดๆเลย อยู่ไหนอยู่ไหน วิ่งวิ่งวิ่งมันจะตายแล้วมันตายแล้วมันเย้เลย ไอคิว เฮ้ยได้เวลาละคิวแล้ว แกไม่ได้ไปไหนหรอก เรียบร้อย ได้แล้วสิบ kill เอ้ยไม่ใช่ดิสิบ damage เราจะกลับบ้านกันนะครับตอนนี้มีคนไล่ผมหนึ่งอัตราไม่ต้องรีบกลับบ้านนะครับ โอเคอย่างน้อยถูกสีนะครับโอ้วิ่ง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 ครับทุกคน วิ่งเลยวิ่งเลยเฮ้ยตายหมดเลย pro teaming นี่ ซื้อของก่อนนี่ <coughs> เฮ้ยพิมพ์ไปก่อนเลยอ่ะค้างค้างค้างพิมพ์เพื่อนเลยอีอี อีอีนี่ก็อีอีอี ไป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 ฆ่าคนต่อฆ่าคนต่อ วิ่ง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 มาอ้าวหาย เอ้ยอย่าอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีสวยสวยขึ้นเลยขึ้นเลยหนีฮ่าฮ่าฮ่า มันคือ pro teaming oh my god ฮะพอนี้ผมจะฆ่ามันเพื่ออย่ายี่แย่ง kill ฮ่าฮ่า you got steal kill เฮ้ยคู่ปรับผมมาแล้วไอตัว lucky block ทองเฮ้ย ไอตัวกล่องสุ่มทอง นี่เชื่อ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 โอ้ไปดีกว่า จะเจอยูไปดีกว่า no มาดิ มัน noob and loser มัน noob no you steal my kill อีกแล้วเฮ้ยมันแย่ง kill ผมไปหมดเลยผมเกลียดพวก teammate แย่ง kill นี่ เกลียดพวกนี้มากเลยนี่แย่ง kill คนอื่น ตาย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 เย้ ว้ายไปดีกว่า หนี dot อีอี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 หนี dot อี อีหนี dot อีอีเฮ้ย สู้แบบ dot อีอีสู้แบบ dot อีอีสู้แบบ dot อีอี Let's go สู้สู้สู้แบบ dot อีอีสู้แบบ dot อีอี เฮ้ย ไม่ตายอ่ะตัวฮิวอ่ะฮิวแล้วก็วิ่ ย ฮ่าฮ่ามันอันนี้สิ เย้ตอนนี้ผมมีคิวเยอะมากว้าวไกลไปนิดหนึ่งบอกแล้ว pro teaming ตอนนี้ผมกลายเป็น hacker teaming หยอกหยอกไม่ได้ hack ครับทุกคน <coughs> นี่ก็เตะ เฮ้ย bro มีชุดเกราะเหล็กเลยฮิฮิ พวกนายจะได้เจอพลังแห่งชุดเกราะเหล็กว่ามันเป็นยังไงนี่ ไม่รู้เลยเหรอว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวทดลองให้ดูนะครับทุกคน โย่มันนี่เลยมีชุดเกราะเหล็กแล้วเก่งขึ้นมาหนึ่งพันล้านเท่าเลย นี่นี่รัดคิวซะหน่อยดีกว่า น่ารักคิวดีนี่ตายไปซะ แอน noob and loser นี่นี่มาเลยมาเลยไม่กลัวหรอกมาเลยสิมาเลยสิมาให้คิวเลยมาป้อนคิวหน่อยอยากให้คิว มาป้อนคิวสิ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย Easy Oh my god ไม่แรงวัน noob and loser bro ไอตัวเหลือง ฮะเรียบร้อยว้าว ว้าวอยู่เกือบโดนแล้วหลบหลบแบบดิจิตอลโคตรเท่ มาดิ ไอเหลืองหว่องเลยนะ เฮ้ยวิ่งมาอย่างนี้เจอกันชาติหน้านะน้อง นะพี่ มาดิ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 เรียบร้อยเจอกันชาติหน้านะครับพี่น้อง มาฮ่าบอกเลย pro teaming ครับผมเป็น pro teaming มาแล้วมาแล้ว ไอ้ lucky ไอ้ lucky block เจอกันชนะเจอกันชนะตาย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  เจอชนะเจอกันชนะเจอกันชนะ easy โอ้โหยังยิงคิว โอ้ no no skill no skill easy bro อืมเอ้าผมตกเลย ผมตกเลยโอ้โห เฮ้ย หายหมดเลยบ๊อบ ไอ้ปูดปูดจิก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 ไปเลยรถไฟ เฮ้ยมันมาเฮ้ยเตียงเพื่อนเตียง เบดเบดเบดเตียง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  เตียง yes sir ได้คิวแล้วก็พี่น้องเฮ้ สลับบล็อกแบบดิจิตอล ไม่มีเกาะก็ตายไป พี่ชาย เดี๋ยวเขาเป็นผู้หญิงวะ ดงเคสวัสดีครับสาวสวย อ้าว มาดิ มาดิ ไฟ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 มาละอุ้ย มาสองทีมเลย มาสองทีมเลย มาดิ มาดิ loser bro loser เออ no no ปิ๊ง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  ตายไหม ไม่ตาย แก ไม่รอดนี่ แกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นใคร What a noob and loser noob and loser อะ เย้ มันตายแล้ว Let's go ฮ่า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  ฮ่า นี่นะครับ ตอนนี้ผมจะซื้อดาบเพชรเลย ปิ้ง ปรับเป็นภาษาไทยหน่อยดีกว่า เดี๋ยวคนอ่านไม่ออก ภาษาไทย มันเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรเลยนี่ ไม่ช่วยเลย ปรับเป็นภาษาอังกฤษเลย โอ้ยกู เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไร no no เพื่อนแย่ง what a noob and loser แกเอาไปแกก็ทำอะไรไม่ได้ ว้าว มา นี่สลับบ๊อบสลับบ๊อบ เราเปิดอีกดี เฮ้ยไม่มีใครให้ค่า ค่าค่าเลย มามามาแกล้งงูก่อนตอนนี้เราต้องแกล้งงูครับ แกล้งงูหลบแบบดิจิตอล เอาแบบดิจิแพลงก์ตอน ผมไปสีส้มดีกว่าสีส้มมีแต่ตัวกากๆทั้งนั้นเลยนี่ ไม่มีบาบาเรียนแกแค่พวกกากแค่นั้นนะว่าดันเนื้อเบอร์ ไม่ได้นิบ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 โอ้ยไปดีกว่าผมจะตายผมจะตาย มันนิบเฮ้ มา มาปิ้ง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  ปิ้ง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 เอ้าเพื่อน มาแย่งได้ไงอ่ะ ไว้โดนแย่งกลับ ผมจะได้รีบไปจบเกมดีกว่า มันยูบ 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 เฮ้ยเตรียมของมาเรียบร้อยแล้ว เกิดเตนี่เดินเกิดเตนี่ มาสิ ลองดูสักตั้งเป็นแล้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว ไปกัน ไป ไปเออ What a noob! What a noob!
Easy สวย สวยกลับบ้านกลับบ้าน บ้านไม่ได้เว้ยกลับบ้านไม่ได้ รอดแล้วใช่ไหม ฉันรอดแล้วฮ่าฮ่า โอ้ no oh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  no น่า น่า ไม่นะจิมริปเปอร์ what is noob and loser bro you gonna you gonna lose ยังไงมันก็แพ้อยู่ครับทุกคนเนี่ยครับคน loser ของเท ทำอะไรไม่ได้นอกจากกรุมนะครับ ดูสิดูสภาพมันแซ่ มาดิ ชาติที่แล้วเกิดเป็นอะไรวะเนี่ย วิ่งโคตรเร็วเลย เกิดเป็นกระต่ายนะเนี่ย เรียบร้อย easy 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 ว้าวไปก่อนไปก่อน ผมต่อบล็อกแบบโคตรเร็ว อือโนหนึ่งโนหนึ่งเรื่องการต่อบล็อกใน Bedwars ครับทุกคน เมื่อก่อนผมยังไม่ต่อบล็อกเร็วขนาดนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าพัฒนา ซื้อของซื้อของซื้อของโอ้ come on come on come on เฮ้ยคราวนี้เตรียมแกแตกหมดนะเฮ้ทำใจแพ้ไว้เฮ้ย พี่ชายและพี่สาวและ ผู้หญิงและผู้ชายทุกท่านนะ เฮ้ยตอนนี้ผมกลายทำผมสามารถทำคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ กดเสียงได้เลยนะนี่เฮียเสียงโคตรดังคนน่าจะรำคาญหมดแล้วมั้ง เฮ้ยมีบล็อกนั้นด้วยเหรอ มีบล็อกเซรามิกด้วยเหรอเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลย ผมต้องฆ่าให้หมดก่อนใช่ไหม ผมต้องให้ฆ่าใช่ไหมต้องฆ่าให้ฆ่าล้างบางใช่ไหม ได้จะทำให้ดู มันมีเตียงมันมีเตียงเย้ฮ่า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 นี่วันนี้สิ นี่ ยูบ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 เย้ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกลับฐานมาเดี๋ยวมันกลับฐานมา What is you and lose บึ้มบึ้ม บึ้มมาดีดับเพจให้แล้วไงดงแคเซลดงแคฮึบ บึ้มเรียบร้อย เฮ้ยวันนี้มัน lose lose เดี๋ยวนะ เตียงมันไม่แตกอ่ะ อ้าว bro and what you doing here ตายตายให้หมดตายไปซะพวกกาก น่า น่า เนี่ย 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 เฮ้ยทำอะไรเนี่ย ไปดิไอ้กาก noob so noob so noob so noob and loser yeah I got the beat คราวนี้พวกแกตายของจริงแล้ว ฮ่าฮ่า ไปซ่อนข้างล่างไม่ได้ผลหรอกนะไม่ได้ผล ต่อเลยครับทุกคน โอ้โหสีฟ้าจะบ้าเหรอจะบ้าตาย เตียงหรืออะไรมันเนี่ยสร้างปราสาทเลยถามจริง โทษของเพื่อนได้ไหมอะ ขอโทษนะเพื่อนถ้ามันแตกจริงๆเราขอโทษ ไม่นะ เตรียมไปเลยเตรียมบล็อกไปเฮ้ยเฮ้ย แค่ไฟบอลหกอันพวกแกก็น่าจะตายเรียบเป็นจุนหมดแล้วมั้ง ไฟบอลโดนบัฟมาด้วยมั้ง ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วฉันเห็นเตียงแกเนาะเตียงแกอยู่นี่เนี่ย ไม่ต้องป้องกันเตียงเพิ่มแล้วมั้งเตียงแกน่าจะแตกเป็นจุนไปหมดแล้ว แล้ว เรียบร้อยวันนี้เป็นลูซี่ ปิงปิงปิง ปิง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  มา ปิ้งเรียบร้อยชนะแล้วฮ่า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 